ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พวกเจ้าทั้งหมดโปรดระวังตัวด้วย ตอนนี้มันอยู่บนเนินเขา บนหัวพวกเจ้า ว่าไงนะ ช่างกล้าบุกมาหาข้าถึงที่นี่เลย ฮึ รู้สึกว่าจะมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในกลุ่มข้าด้วย ถ้าให้เดาคงเป็นลูกศิษย์ของข้าสินะ ที่ทำการทรยศ เจ้าก็ไม่ได้โง่นี่ คิดหรือว่าแค่นี้จะหลอกข้าได้ ข้าก็แค่เล่นตามน้ำไปเท่านั้น เจ้ากับแค่ลูกหมาตัวหนึ่ง จะเอาพวกข้าทั้งกลุ่มลงได้ ฝันกลางวันไปอยู่หรือเปล่า ไม่เพียงแค่จะล้มเจ้าแบบสูสี แต่จะฆ่าให้ดูด้วย เผลอเจออะไรเช่นนี้ อย่าทำให้ข้าผิดหวัง ไม่งั้นเจ้าไม่ได้ตายดีเป็นแน่ ข้ารับรองได้เลย ไอ้เจ้าโง่ <laughs> บรรยากาศชวนน่าอึดอัด นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวไอ้หมานี่มันแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย ปัง ใช้ได้ไม่เลว ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง สัตว์ตัวนี้มีพลังการบ่มเพาะในระดับสูง พวกเจ้าอย่าประมาทเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นได้ตายแน่ แยกทัพ หลบเร็ว บังอาจ ฆ่ามัน ฮึ ถ้างั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง ฝ่ามือดาวตกระดับแปด น่าเบื่อจริงๆเลย หมัดเพลิงธรรมดา พลังระดับแปดไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้เลย แข็งแกร่งจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ดูจากพลังที่เจ้าปล่อยออกมานั้น มันดูเหมือนเป็นแค่พลังธรรมดาสำหรับเจ้า ไม่เลว ไม่เลว เจ้าก็เช่นกัน เมื่อไหร่จะเอาจริงเสียที นานเท่าไหร่แล้วนะ ที่ข้าไม่ได้เอาจริงเช่นนี้ มาสนุกกันเถอะ ครั้งนี้ข้าสัญญาจะเลิกใช้พลังขั้นระดับธรรมดากับเจ้าแล้ว เฮ้ คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าก็มีพลังของชนชั้นสวรรค์กับเขาด้วยเหมือนกันหรือนี่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย